ทำไมต้องมาเริ่มจากตรงนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ วิถีกระเทยแก่ค่ะ ตอนนี้อยู่บนสะพานพุทธนะคะ อ่ะ จะได้ไม่ต้องถกกันเนาะนะคะ สะพานพุทธเปิดได้จริงหรือเปล่า มันเปิดได้จริงๆ <laughs> นะคะ ตรงนั้นมันจะเป็นแบบเหมือนข้อต่อข้อพับนะคะ มันเปิดได้นะ ไม่ใช่เปิดไม่ได้นะ หนูหนูค่ะ แต่วันนี้ไม่ไม่มาเดินชมสะพานพุทธอะไรนะคะ จะไปนู่นกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ <laughs>
วัดกัลยาณมิตร
นะคะ ชุมชนกุฎีจีนนะคะ เดี๋ยวเรานี้จะเดินรัดเลาะตอกซอกซอยที่กุฎีจีนกันนะคะ ในสภาพ <laughs> ดินฟ้าอากาศขมุกขมัวนี่แหละค่ะ นะคะ เห็นจากสภาพแล้วไม่น่าจะรอดเท่าไหร่ แต่ก็จะเดินนะคะ ตั้งใจมาแล้ว ถึงกุฎีจีนแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มที่นี่นะคะ นี่คือโบสถ์ซานตาครูสนะคะ ถ่ายเห็นกันหลายรอบมากนะคะ ถ่ายทุกคนถ่ายเห็นกันหลายรอบมากนะคะ ว่าแบบว่า เอ๊ะ โบสถ์มามาเห็นของจริงสักทีนะคะ เข้าชมข้างในไม่ได้นะคะ เฉพาะคนประกอบพิธีมิสซาเนาะค่ะ แต่ความจริงข้างในสวยมากนะเธอคือบรรยากาศในวัดคือดีมากนะ ฉันพูดเลยนะคะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปซอยกันต่อนะคะ มาชุมชนก็ต้องเข้าชุมชนใช่ไหมเธอ มันจะ จะไม่เข้าชุมชนจะได้จะใดนะคะ เดินไปอีกนิดเดียวนะคะคุณผู้ชม <laughs> ก็จะมาถึงวัดพุทธนะคะ เมื่อกี้โบสถ์คริสต์ไปแล้วนะคะ ที่ชุมชนกุฎีจีนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ ก็จะมีความเป็นไทยผสมจีนเนาะที่ตรงองค์นี้ โอเคยอดพระเมาลีก็พอนะคะ ยอดพระเมาลีก็คือ มีความสูงมากกว่าดิฉันแล้วแน่ๆ เห็นวิวเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์นะคุณมันสวยจริงๆเลยนะ เบื้องหลังเป็นวัดอรุณนี่คือแบบ ที่สุดแล้วอะ จะลองเดินไปศาลเจ้าเกียมอันเกงกันนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะจะพยายาม
ต่อไปไปไหน
แต่เราต้องเดินไปทางโน้น ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะคะ คือพยายามจะพยายามจะเดินไปศาลเจ้าเกียมอันเก่งให้ได้ก่อน เพราะว่าไม่เคยมาทางอื่นเลยนะคะ ปกติก็จะเดินริมน้ำมาเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ย อีตรงริมน้ำอะเขาปิด ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปได้หรือไม่ได้นะคะ จริงเธอมันสวยจริงๆ มันเป็นศาลเจ้าที่สวยมากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เกียนอันเกงนะคะ คือความจริงเดินทะลุซอยมาก็คงได้แหละ แต่ไม่เคยเดินทะลุซอยมาสักที เดี๋ยวอุ๊ย <laughs> โทษค่ะ ลื่นซะ ก็คือองค์ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ขออนุญาตถ่ายจากข้างนอกนะคะ ข้างในถ่ายไม่ได้นะคุณผู้ชม มันเป็นศาลเจ้าแบบ เก่าอะที่แบบ ก็คือมีช่องตรงกลางอะอะพูดง่ายๆอะเป็นเหมือนบ้านจีนเลยที่มีช่องตรงกลางอะ แต่ข้างในเป็นองค์ของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซูมก็ได้ อืมอืมอืม และสวยมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะมันเป็นแบบ ไม้เก้าแกะสลัก ทั้งหมดเลย รถ ดิฉันไม่ชอบมาก ถึงที่สุดท้ายแล้วนะจ๊ะเธอนี่คือมัสยิดบางหลวงนะคะ เออแปลกอะเขาเหมือนลายไทยมากเลยค่ะ และสวยมากด้วย เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสี่อย่างเลยนะคะ <coughs> ไปทั้ง วัดพุทธนะคะโบสถ์คริสต์มัสยิดแล้วก็ศาลเจ้านะคะครบเลย นะคะ ก็เป็นชุมชนเก่าริมเจ้าพระยานะคะ อ่าทั้งชุมชนกุฎีจีนแล้วก็ชุมชนกุฎีขาวนะคะมา เดินลองเดินเที่ยวดูกันได้นะคะสัมผัสวิถีชุมชนแบบนี้นะคะ เดินวันๆนะคะก็คือว่างๆก็ เนาะหากิจกรรมเที่ยวแบบนี้แหละนะคะ ไปละตอนนี้เราสองคน ก็จะต้อง ไปหาอะไรใส่ท้องอีกแล้ว นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะว่า จะพาไปไหนนะคะ วันนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันนะ See ya.